คนเราเนี่ยมันต้องฝึก นะมันต้องฝึกถึงจะเป็นเด็กมันต้องฝึก พอเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมามันก็จะมันก็จะเข้าใจ ถ้าเป็นเด็กก็ไม่ฝึก แล้วก็พอเป็นผู้ใหญ่มันก็ไม่ฝึกอีกนั่นแหละ <coughs> การอย่างนี้มันก็เรียกว่าฝึกนะ ฝึกเดินฝึกนั่ง ก็คือภาวนานั่นแหละ ภาวนาพุทโธพุทโธ เนี่ยก็ต้องฝึก นะ มันต้องฝึกไว้เหมือนที่เล่าให้ฟังนั่นแหละมันจะได้เป็นนิสัยเรา เราดูไหนแล้วก็ฝึกตลอดเลยพุทโธพุทโธตลอดมันก็ดี เหมือนแต่การเราฝึกทำบุญให้ทานก็เหมือนกัน เนี่ยที่เราเกิดมาในสถานที่จนเนี่ยเพราะว่า เราทำบุญให้ทานมาไม่ดีมันก็ส่งผล โยนเราไปเกิดในบ้านของคนจนๆเนี่ยเพราะว่าบุญกุศลเราไม่พอที่จะไปเกิดเป็นลูกของคนรวย ที่เณร เนี่ยวันนี้แม่ๆเขาทั้งหลายก็ให้เณรองค์ละสองร้อย นะแต่ก็เก็บไว้ให้ เนี่ยเขาก็ทำบุญให้ทาน เณรได้มาเณรก็ยังได้ให้ต่อไปอีกเนี่ย พอเราเกิดมาใหม่เราจะได้ไม่เป็นคนจน หลวงปู่นะก็ ลำบากบทใหม่ๆเนี่ย ไม่ได้มีจีวรดีๆใส่อย่างพวกเณรนี่หรอก ขาดแล้วขาดอีกยอมแล้วยอมอีกปะแล้วปะอีกอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะมันต้องฝึกฝึกตลอดจนการให้ก็ต้องฝึกเหมือนกัน ไม่งั้นชีวิตมันจะลำบาก เนี่ย เราก็โลกคนรวยก็มีเยอะทำไมเราไม่ไปเกิดในท้องคนรวยใช่ไหม ทำไมเรามาเกิดในท้องคนอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเนี่ย เกิดมาก็พ่อแม่ก็กินแต่เหล้ากินแต่เหล้าเนี่ย ส้วมก็ไม่มี แสงสว่างก็ไม่มีเนี่ยเนี่ยมันก็มาจากบุญมันไม่พอที่จะไปเกิดเป็นลูกของคนรวย มันก็ต้องไปเกิดลำบากนี่เรามาอยู่ในฐานที่ นี้มันดีแล้วเนี่ยมันฝึกเราอยู่แล้ว ฝึกให้ทานฝึกรักษาศีลมาฝึกบวช เนี่ยก็มีบารมีเก่าอยู่ นะแต่เณรก็มีจิตใจที่ <coughs> ชอบให้นะ ก็ มันไม่แน่นะ แต่ความเป็นปุถุชนเนี่ยมันไปเกิดได้หมดนั่นแหละไปเกิดเป็นคนจนก็ได้คนรวย นะไปเกิดเป็นในกลุ่มของคนจันทานก็ยังได้อยู่เป็นอย่างนั้น มีเรื่องเล่า คนหนึ่งชายแก่คนหนึ่งก็เกิดมาก็จนอย่างนั้นน่ะ ขยันทำงานก็เงินไม่เหลือ เงินก็ไม่เหลืออะไรเลย นี่มีข่าวเขาบอกเออหุ่นไล่กาเนี่ยวิเศษ เออไปขออะไรก็ได้หมด หุ่นไล่กา วันหนึ่งก็เลยอยากจะกิน อยากจะกินก็เลยไปบอกกับหุ่นไล่กาบอก เออหุ่นไล่กาเนี่ยข้าเนี่ยอดอยากเหลือเกินลำบากมาก ขอให้หุ่นไล่กาให้ข้ากินด้วยเถอะ พอทันใดนั้นเองก็ หุ่นไล่กานั้นก็ มีอาหารการกินเต็มเลย แกก็ดีใจกินใหญ่กินกินกินเสร็จนะ พอกินเสร็จ ก็อยากจะได้ผู้หญิงบอกว่าเอออิ่มแล้วตอนนี้อยากจะได้ผู้หญิงสักคนหนึ่ง ก็ได้ผู้หญิงคนแกก็ กอดผู้หญิงนั่นแหละ นี่พอดีมีคน มีเด็กคนหนึ่ง นะเด็กคนหนึ่งเนี่ยจูงควายมาเห็น ตาแก่คนนี้กำลังกินขี้ควายอยู่ กำลังกินขี้ควายอยู่ แล้วก็ไปนอนกอดไปนั่งกอดต้นไม้ ไปนั่งกอดต้นไม้อยู่ เด็กมันก็เลยสงสารก็เลยกลับไปบ้านไปเอาข้าวมาให้ ให้แกชายแก่นี่ก็ นั่งแล้วก็รับ คนที่ยืนให้เด็กก็ยืนให้ยื่นให้นะ ไอ้นี่ที่มันไปขอนั้นก็เกิดจากนิมิตจาก ภูตผีปีศาจเนรมิตให้ไปกอดต้นไม้ก็กอดนางไม้ ก็เห็นเป็นอย่างนั้นไปไม่ได้กินข้าวกินขี้ควาย จนเด็กมาเจอขึ้นเด็กก็เอา ไอ้ข้าวมาให้เนี่ย เพราะนั้นการให้เนี่ย มันดีเพราะว่าคนให้เนี่ยมือสูงกว่าผู้รับ ผู้รับมือต่ำกว่า คนรับเนี่ยมันมือต่ำกว่าคนให้มือสูงกว่านะเป็นอย่างนั้น <coughs> เป็นเราต้องให้ ให้ทานก็ให้ให้อภัยก็ให้ แล้วก็ต้องเป็นอยู่เป็นคนดี อย่าเที่ยวลักเล็กขโมยน้อย การคิดไปลักเล็กขโมยน้อยโดยจับได้ขึ้นมาก็ หน้าเหี่ยวหน้าแห้ง ถูกกลาหน้าเป็นคนลักคนขโมยเป็นอย่างนั้น คนเรามันมันต้องฝึกกันได้หมดนั่นแหละ <coughs> มันไม่มีใครฝึกไม่ได้หรอก โจรองคุลิมานก็ยังฝึกได้เลย ขนาดฆ่าคนมาเยอะ มาเจอพุทธเจ้าก็ยังฝึกได้เลย วัวควายก็ยัง เอามาฝึกไถนาม้าก็ยังฝึกได้วัวควายก็ฝึกได้ลิงค่างบางชะนีก็ฝึกได้หมด เราเป็นมนุษย์นี่เราก็ต้องฝึกได้เหมือนกัน เนี่ย ยืนอย่างเงี้ยมันก็เป็นการฝึกความอดทน ถึงจะไม่ชอบยืน แต่ก็ต้องฝืนยืนพอฝืนแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้เอง นะมันจะได้เองนั่นแหละอะไรที่มันฝืนในเรื่องของความดีเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นเอง แต่เรื่องของบาปเรื่องของความชั่วเนี่ยไม่ต้องไปฝืนมันหรอก มันเป็นเองนั่นแหละ การลักขโมยเนี่ย พ่อแม่เคยสอนนะไปหัดลักนะลูกนะ เคยสอนไหมก็ไม่มีใครสอนใช่ไหม เรื่อง ดื้อเรื่องดื้อเรื่องอะไรเงี้ยพ่อแม่สอนไหมก็มีใครสอนมันดื้อเองเป็นเอง นั่นน่ะมันเป็นอย่างนั้น มันต้องฝึก มันไม่มีใคร ดีมาแต่แรกแต่เกิดเว้นไว้แต่คนเนี่ย พอก่อนจะตายเขาก็ฝึกเขาเข้ามาจนอายุเจ็ดแปดสิบแล้วก็ตาย ตายแล้วเขาก็ไปเกิดเลย พอเกิดมา ไอ้ตอนที่เกิดมา ฝึกมาเจ็ดแปดสิบมันก็เกิดมาก็ต่อเลย เหมือนทำมาแล้วเนี่ย หนึ่งห้าสิบคะแนนเนี่ย พอเกิดมาก็ต่อห้าสิบเอ็ดคะแนนห้าสิบสองคะแนน อ่าพอชาตินี้ทำได้อีก เป็นร้อยคะแนนพอเกิดมาใหม่ก็ได้หนึ่งร้อยหนึ่งคะแนนไปอีกมันก็เพิ่มขึ้น เนี่ย มันจะไปดูถูกความดีเล็กๆน้อยๆว่ามันไม่มีผล แล้วก็อย่าไปดูถูกว่าบาปนิดๆหน่อยๆมันไม่มีผล มันมีผลทั้งนั้นแหละนะ ยืนก็ยืนดูลมไป หายใจเข้ารู้ออกรู้ แต่ถ้าเราหยุกกิกหยุกกิกมันจะไม่นิ่ง ดูไปมันจะนิ่งนิ่งไปเอง สังเกตถ้าพูดถึงทำสมาธิไม่ได้ฟุ้งซ่านเนี่ย ให้ยืนสมาธิเลย อย่าไปต้องเดินเดินมันฟุ้งก่อนยืน ยืนมันจะไม่ไปไหนมันกลัวล้มไม่กล้าคิดไม่กล้าหลับหลับก็ล้ม คิดโน่นเดี๋ยวก็เอนหน้าพงกหลังเป็นอย่างนั้น แต่เราเดินไปแล้วเราเห็น ผมขนเล็บฟันหนังของเรามันถอดลงไปหนังไปกองเนื้อไปกอง กระดูกไปกองก็ได้จะได้เป็นนิสัยเรา ตอนนี้ เราบวชมาแค่นี้ถ้าเกิดเราอยู่ได้ไปอีกห้าปีสิบปีเนี่ยมันก็เข้าใจเยอะ มันก็ซึมซับนิสัย อะไรที่มัน กระทำบ่อยๆมันก็จะเป็นนิสัย มันทุกเรื่องแหละอะไรที่เราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมากๆมันก็เป็นนิสัยของเรา อย่าไปประมาท อย่าไปดูถูกว่า โอ้ทำนิดๆหน่อยๆไม่ได้อะไร มันได้ทั้งนั้นแหละ ขนาด คังคาวฟัง พระสวดกุศลธรรมมาเนี่ย มันยังมีนิสัยอุปนิสัยปัจจัย เทศบทอื่นก็ไม่ไม่เข้าใจ พระเจ้าต้องเทศ พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ให้ฟัง นั่นน่ะก็สำเร็จ พอมาเกิดเป็นคนมันก็ยังมีนิสัย แต่เราเห็น ผมขนเล็บฟันหนังเราไม่เที่ยงเห็นผมขนเล็บเห็นอสุภะเนี่ยมันก็เป็นนิสัยแล้ว เราไม่เห็นก็จริงแต่เรานึกถึงกระดูกนี่ เนื้อหนังเอ็นกระดูกไม่ใช่ของเราเนี่ย แค่นี้มันก็เป็นนิสัยไปแล้ว พุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องอื่นหรอกพุทธเจ้าก็สอนเรื่องนี้แหละ ถ้าเราละสักกายทิฏฐิได้ละอัตตาตัวตนได้เนี่ย <coughs> มันก็ถึง แต่เณรยังไม่รู้นะแต่ว่า มันก็เป็นบรรทัดฐานไปก่อน ลองที่ลองเณร เนี่ยเดินนั่งอย่างนี้ลองอยู่จนถึงอายุห้าสิบหกสิบจนถึงเจ็ดสิบนี่ โอ้เป็นอาจารย์ใหญ่ สอนกรรมฐานได้เลยแหละอืม เว้นไว้แต่ โดนพญามารเอาไปก่อนเท่านั้นนะ